ผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับอ่าลูกค้าเอาเหรียญจีนมาขายทั้งเล่มเลย รู้ไหมเนี่ยว่าถ้าเล่มนี้อ่ะเหรียญแท้ทั้งหมดอ่ะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าสามสี่ล้านบาทนะ อ่าสามสี่ล้านบาทนะ ลองดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างลองดูสิ อ่าเนี่ยดูเหรียญมังกรเหรียญในพลหยวนซื่อขายพวกนี้หลักหมื่นหลายๆหมื่นทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยหลักเนี่ยถ้าแท้ๆนะ แต่พวกนี้ไม่แท้ เพราะเหตุใดถึงไม่แท้ก็คือเหรียญน่ะมันปลอมตั้งแต่สมัยก่อนเลยของจีน แล้วก็คือคนไทยไปเที่ยวเมืองจีน แล้วก็หรือว่าจะเข้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเอาเข้ามานะเหรียญมันเลยไม่แท้เนี่ยเนี่ยพวกเหรียญพม่าเหรียญลาวเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเก่าๆเนี่ยมังกรจีนอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเนี้ยเหรียญไม่แท้นะครับ เป็นเงินแต่เหรียญมันไม่แท้นะ ดูสิเสียดายมากเลยถ้าเล่มนี้แท้นะ คุณพี่สบายเลยได้เงินสองสามล้านกลับไปแน่นอนเนี่ยเนี่ยสบายเลยเนี่ยเกิดเลยฟื้นเลย นะ แต่มันไม่แท้นะครับ ผมถึงบอกว่าต้องส่งรูป add ไลน์ส่งรูปมาดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะดูให้นะ หรือไม่งั้นไม่แน่ใจ หรือว่ามั่นใจว่าของตัวเองมีเยอะมีของดีเยอะก็เอามาดูที่ร้าน แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ add ไลน์ถ่ายรูปมาก่อนเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับผมเก่งบุรินทร์แอนทีคเปิดทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ